โอ้โห
มาแล้วเหรอลูก
ครั้งแรกที่พบเจ้าชีโร่เนี่ยก็บอกได้เลยว่าเขาก็ไม่ต่างจากจงอางทั่วไป ก็คือมีพฤติกรรมที่ดูดุร้ายก้าวร้าวนะครับ แต่ในครั้งนั้นนะครับหลังจากที่เราสามารถจับและควบคุมเจ้าชีโร่ได้เนี่ย ก็เลยตัดสินใจนำเจ้าชีโร่เนี่ยไปมอบให้กับพี่ดล เขาถูกความอ่อนโยนของพี่ดล การปฏิบัติของพี่ดล การสัมผัสของพี่ดลนะครับ ปรับเปลี่ยนการเรียนรู้เขาให้เขามองจากที่มนุษย์เป็นศัตรูกลายเป็นมิตรครับ
เหมือนปลาดุกนะลูกหนูเหมือนปลาดุกหนูรู้ตัวไหม
เออ
แม่ถ้าดู
อุ้ย เหยียบเหยียบเหยียบไหมเหยียบไหม
เหยียบหาง
เหยียบเหยียบ
ไม่เกี้ยเต็มเต็มเลยอ่ะ
ขอโทษ ขอโทษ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 จ่าดลเนี่ยเขามีลูกอยู่หนึ่งตัว เป็นลูกที่เชื่องมากลูกตัวนั้นคือ งูจงอาง ความเป็นมาคือหลายปีก่อนงูจงอางตัวนี้ครับได้รับบาดเจ็บ แล้วพี่นิกอสรพิษวิทยาก็ส่งมอบให้จ่าดล จ่าดลก็ปฐมพยาบาลแล้วก็ละลายพฤติกรรมจน งูจงอางตัวนี้ครับทีมงานผมบอกว่าเชื่องเหมือนกับเป็นสุนัขอ่ะ เหมือนเป็นสุนัขตัวหนึ่งอ่ะเลี้ยงดูแบบลูบคลำได้เลย
ละลายเขายังไงคะ
ก็ขั้นแรกก็เอามาทำความรู้จักกันก่อน
อืม
นะครับดูชั้นเชิงกันอะไรแบบนี้
อ่า
แล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันครับเรียนรู้เราเรียนรู้เขาเขาเรียนรู้เรา
อืม
งูงูทั่วๆไปโดยมากแล้วจะจะมีนิสัยก้าวร้าวดุร้าย
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ผม มาเปลี่ยน มาเปลี่ยนพฤติกรรมเขาให้เขามาดูแบบน่ารักน่ารักครับ
อืม โอเค
สามารถจับได้กันทุกคน
ทุกคนนะเปล่าหรือหรือเป็นจ่าจ่าคนเดียวหรือเปล่า
ได้ทุกคนครับ
ได้ทุกคนด้วย
เธออาจจะต้องพิสูจน์แล้วนะ
ครับ
จ่าเนี่ยสุนัขหมากับชิโร่เนี่ยความเชื่องใกล้เคียงกันไหม
น่าจะมากกว่าด้วยซ้ำครับ
โอ้ยจริงเหรอ จริงเหรอครับ
จริงครับ
วันนี้ ก็จะขอให้จ่า ลองจุ๊บน้องในหนึ่งนาทีว่าจะได้สักกี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบผมนับไม่ทันครับโอ้ยผมนับไม่ทันครับ
โอ้โห
ผมนับไม่ทันครับโอ้ยสามสิบจ่าจ่าเบาๆจ่าเบาๆสามสิบ
แล้ว
สี่สิบโอ้ยโอ้ยจ่าห้าสิบผมว่า
โอเคลูก
สี่สิบ
เอาไปว่าคำว่า
ถึงยังครับ
ครับ
นับไม่ถ้วนแล้วกัน
ครับผมว่าผมนับไม่ถ้วนนะครับ เออของพี่คำครับจุ๊บเบาๆครับผมว่าจ่านี่คือ
ฟัดแล้วล่ะ
เออ
โอ้
พอไหมครับ
จ่าครับผมว่าพอครับไม่ต้องคือไม่ต้องนาทีครับ
ชัดเจนค่ะ
ครับ
ชัดเจนมากครับ เหมือนไม่ใช่งู
ใช่
ทุกท่านจะขอบคุณผม คือเราไปยืนด้วยกันสี่คน
อ่า
แล้วก็ จ่าคุมส่วนบน
อ่า
แล้วเราอ่ะคือเหมือนกับเรามาเจอเซเลบไงแล้วเราก็ถ่ายรูปกับเซเลบเรา
อ่า เหมือนที่รูปปลาพญานาคที่
สี่คน อ่า
พี่ๆเขายืนถือกัน
ออฟฟิศออฟฟิศคล้ายๆออฟฟิศ
อ่า อ่า
ค่ะ
แบบนั้นน่ะ
เอาค่ะเอา
เชิญครับ
ได้เลยครับ
โอ้ยตัวหนัก อย่างนี้น้องไม่เจ็บใช่ไหมครับ
ไม่เจ็บครับ
อุ้ยแล้วเขาอ้าปากทำไมเรา
แนะนำหงายฝ่ามือขึ้นนะครับ
หงายฝ่ามือหงายฝ่ามือ
อ่ะหนูอยู่หนูอยู่ตรงข้างพี่ซุปนะ
โอเคโทษนะครับโทษนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
โทษนะครับ
ไม่ใช่ครับ
ครูครับ
เดี๋ยวขอจับหน่อยโอเค ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
พอดูไกลๆมันยังโอเคไงแต่พอมาใกล้
เอากล้องเร็วหน่อยกล้องเร็วหน่อย
โอ้ยตายแล้ว
อ่าโอเค
นี่ฉันจับงูอยู่เนี่ย
ขอบคุณชีโร่และจ่ายินจ่ารินนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณ
จากกรณีของเจ้าชีโร่จงอางแสนเชื่องนะครับผมคิดว่าหลายๆท่านอาจจะรู้สึกแปลกใจแล้วก็สงสัยว่าทำไมจงอางที่ปกติแล้วเนี่ยเป็นงูที่มีความดุร้ายมีความก้าวร้าวสูงนะครับถึงสามารถมาเป็นงูที่เชื่องๆเหมือนลูกแมวได้ ตรงนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตเท้าความไปตั้งแต่สมัยพบชีโร่เป็นครั้งแรก จริงๆชีโร่เนี่ยก็จะเป็นงูจงอางจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับก็เกิดและเติบโตในธรรมชาตินะฮะแล้ววันหนึ่งเจ้าชีโร่เนี่ยบังเอิญเข้าไปในบ้านคน เจ้าของบ้านก็เลยแจ้งทีมงานของเรานะครับเข้าไปดำเนินการจับออกนะฮะ ซึ่งครั้งนั้นผมก็ไปด้วยแล้วก็ครั้งแรกที่พบเจ้าชีโร่เนี่ยก็บอกได้เลยว่าเขาก็ไม่ต่างจากจงอางทั่วไป ก็คือมีพฤติกรรมที่ดูดุร้ายก้าวร้าวนะครับพอเข้าใกล้ๆก็มีการชูคอนะครับมีการพ่นลมนะฮะพอไปจับตัวเขามีการฉกใส่เรา แต่ในครั้งนั้นนะครับหลังจากที่เราสามารถจับและควบคุมเจ้าชีโร่ได้เนี่ยก็มีการตรวจเช็คสุขภาพแล้วก็พบว่าก่อนหน้านี้เนี่ยชีโร่น่าจะไปเจออะไรสักอย่างนะครับซึ่งทำให้เขาได้รับบาดเจ็บมา เราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าปล่อยเจ้าชีโร่ในตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่สามารถดำรงชีวิตในธรรมชาติได้ ก็เลยตัดสินใจนำเจ้าชีโร่เนี่ยไปมอบให้กับพี่ดลซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นทักษะเฉพาะ ส่วนบุคคลนะครับที่ ไม่ได้ว่ามีกันทุกคนนะครับต้องเข้าถึงได้จริงๆต้องเข้าใจจริงๆแล้วก็ต้องระมัดระวังจริงๆนะครับถึงจะสามารถทำได้ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีโร่ก็คือ เขาถูกความอ่อนโยนของพี่ดลการปฏิบัติของพี่ดลการสัมผัสของพี่ดลนะครับปรับเปลี่ยนการเรียนรู้เขาให้เขามองจากที่มนุษย์เป็นศัตรูกลายเป็นมิตรครับ
จ่าดลครับผมบอกเรื่องราวความสามารถของจ่าดล เรื่องราว จิตใจที่มีความรักความเมตตาของจ่าดลต่อสัตว์ต่างๆรวมทั้งความรู้ความสามารถที่จ่าดลถ่ายทอดกับลูกศิษย์ให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านประทับใจและภูมิใจในจ่าดลมากนะครับเรื่องงบบริจาคไม่ใช่ปัญหานะครับทาง King Power ขอมอบเงินบริจาคผ่านจ่าดลนะครับ สี่หมื่น บาทจาก King Power ครับ
ครับ
เสียงอะไรฮะ
เออนี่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 
เราเขี่ยๆนี่คือมองหาอะไรครับ
ก็มองหารูเวลาหน้าเนี่ยพวกงูเห่าเขาจะไม่มีที่ไป
เลี้ยงงูหลามมีสามตัว
เลี้ยงงูอยู่สาม
ผมมีอยู่สี่ตัว
เก้าตัว
เลี้ยงจนงูกัดนิ้วเป็นทั้งสี่
เลี้ยงไว้เพื่อการแสดงคนสิหูจักเฮ้า ในสื่อหมู่บ้านงูจงอางครับ
งูจงอางด้วยนะ
พี่คำบอกกับทีมงานว่าต้องการทำลายสถิตินั้นครับได้สิบสี่ครั้งนี่น้อยนะครับ อุ้ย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 
คือหมู่บ้านที่พี่อยู่คือเป็นหมู่บ้านงูจงอาง
ครับผม
ชื่อนี้เลยอะฮะ
อันที่จริงนะครับเมื่อกับเมื่อก่อนหน้านั้นก็เป็นบ้านโคกสง่าบ้านโคกสง่าแต่แต่สีมาตั้งเป็นหมู่บ้านงูจงอางนี่คือปีพศสามแปดครับเพราะว่าช่วงนั้นมันเขาจะมีการรวบรวมงูนะครับผมมีการโชว์งูเออต่อมาก็ชื่อเสียงก็ดังขึ้นมากก็เลยเปิดเลยตั้งเป็นหมู่บ้านงูจงอางครับผม
ก็คือโชว์กันทั้งหมู่บ้านเลยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ครับผมก็เกือบทั้งหมด
เกือบเลย
เกือบเกือบครับผม
คือผมอยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นของหมู่บ้านทำไมถึงต้องต้องเป็นโชว์งูจงอางด้วยฮะ
เมื่อสมัยก่อนเนี่ยสมัยของพ่อหรือว่าของปู่ของตานี่นะครับผมเพิ่นที่ประกอบอาชีพกับ ขายยาสมุนไพรเพิ่นเลยบอกว่าถ้ามีแต่สมุนไพรไปขายมันก็บ่ได้ขายดี
ครับ
บัดที่นี่เพิ่นก็เลยเอางู ตอนแรกเพิ่นเอางูเห่าครับ
ครับ
อ่าเอางูเห่าไปเล่ขายตามชนบทตามหมู่บ้าน อ่าแต่ก็ความสนใจก็บ่เท่าใด ที่นี่คุณพ่อผู้นั้นเพิ่นก็เลยไปจับงูจงอางได้ อ่าบัดที่นี่เพิ่นเลยเอางูจงอางไป ก็ไปเล่ขายสมุนไพรตามหมู่บ้านคนก็ มาเบิ่งงูจงอางดีก็หลังจากนั้นเพิ่นก็มีสืบทอดต่อมา
คือคือไม่ได้ขายงูแต่ว่าเอางูไปร่วมโชว์ตอนขายยา
ครับผมขายยาสมุนไพรเริ่มแรกครับ
ค่ะแล้วถามหน่อยเมื่อกี้ก็ดูแล้วมันมันดูอันตรายพอสมควรตัวของพี่คำเองเคยเจอ อันตรายอุบัติเหตุจากการโชว์บ้างไหมคะ
เคยครับผม
แล้วตอนนั้นอาการเป็นไงคะโดนฉกเข้าที่ไหนแล้วแล้วส่งผลยังไงกับร่างกายเราตอนนั้น
มันมันก็มีหลายจุดนะครับจุดหนึ่งก็ที่ที่อ่าที่นิ้วจุดสองก็คือข้อศอก อ่าจุดสามก็คือนิ้วจุดสี่ก็คือขา อาการของเขานี่มันสิเฮ็ดให้เฮานี่ อ่า หัวใจเขาสิเต้นเร็วขึ้นครับเป็นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็สิเป็นหายใจบ่ออกตาเขาก็สิปิดตาเขาก็สิคอยปิดลงมา
โอ้ย
อ่าแล้วที่นี่สิมีอาการปวดเข้ามาเรื่อยๆอ่าโดนกัดหม่องใดโดนกัดนิ้วบ่มันสิค่อยๆมีอาการปวดมาเรื่อยๆปวดแบบสม่ำเสมอครับบ่พอสิบนาทีครับผม
สิบนาที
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 ต้องถึงหมอ
ตายครับ
ว้าย
เพราะว่าพวก หมองูแสดงงูอยู่บ้านผมเนี่ย ตายสี่คนสิเป็นลักษณะนี้ครับผม
คือเขาเขาไม่ปล่อยเลยใช่ไหม
บ่ปล่อยครับผม
อ่าถ้าอย่าง
กัดแล้วบ่ปล่อย
โอ้
หมองูตายที่บ้านสี่คน
สี่คนครับผม
แล้วทำไมพี่ยังทำอยู่ฮะไม่กลัวฮะ
มันก็ มันเคยแล้วเคยเฮ็ดแล้วก็อยากก็เลยว่าพากันชวนกันชักชวนกันเฮ็ดต่อไปเพราะว่ามันก็หมู่บ้านมันก็เป็นที่ท่องเที่ยวคนไปเที่ยวไปหยังเบิ่งงูสินะครับ
ค่ะ
คันสิเฮามาหยุดชะงักมันก็เสียชื่อเสียงบ้านเพิ่นว่า ก็เลยเฮ็ดต่อไปและก็เพียงแต่บอกกันว่า ให้ระมัดระวังเพราะว่ามีบทเรียนมาหลายแล้ว
ที่นี่คือบ้านเรานะพี่คำนะ
ครับผม
เราเรามาที่ไหนครับ
อันนี้หลังจากไอ้ เก็บเกี่ยวเข่าแล้วเนี่ย มันอาจจะมีพวกงูพวกหยังนะครับเป็นธงหน้าครับผม
แต่ต้องแบบ
จะเหลือเออมามึงดู นี่ ว่ามันสิเมียนบ่
อันนี้ใช่ ใช่รูงูหรือเปล่าครับผม
อันนี้มันน่าสิแมนครับผม
เพราะว่าอย่างครับ
เพราะว่า มันปากงูนี่มันไอ้ มันบ่เปลี่ยนมันบ่เปลี่ยนไหมมันบ่เตียน อืมเที่ยวงูแต่งูที่เป็นงูตื้น เป็นหูปูครับน่าสิบ่น่า
โอ้รูปู
แต่ว่ามีความคล้ายคลึงกัน
ครับ มันก็หายากแน่เด้อเศร้าแต่ก่อนนี่
พักเที่ยง
เวลาเรามองเราเราเราเขี่ยเขี่ยนี่คือมองหาอะไรครับ
ก็มองหารูเพราะว่าไอ้
อ๋อเรามองหารู
อ่าครับผมเวลาหน้านี่พวกงูเห่าเขาจะไม่มีที่ไปเขาจะหารู โอ้ยอันนี้น่าสิเป็นหลอกขาบงูเห่า
คราบคราบ
เออเบิ้งลักษณะ
ขาวเมียนอยู่
เบิ้งจังไหนครับงูเห่าครับผม
คือเบิ้งเข้าเบิ้งสินะครับเนี่ยมันเกล็ดมันสีเกล็ดทองมันสีขาวขาว
จงอางมันสีทอง
ทองจงอางเนี่ยมันสีเกล็ดคำๆเบิ้งสภาพงูแล้วมันก็ อ้วนมันก็เตียนอยู่ได้ล่ะเอ้า
เอาแล้วครับเจอรูแล้วครับ
เออ
เออ
อันนี้
นี่คือรูอุ้ย
ต้องใส่ไปอย่างนั้นเลยเหรอ
อันนี้มันอันนี้มันไม่ใช่รูครับผมอันนี้มันจะเป็นท่อระบายน้ำที่ตามทุ่งนาของเขา
ท่อระบายน้ำ
เอออันนี้จะเป็นท่อระบายน้ำตามทุ่งนาแต่งูมัน จะเข้าไปอยู่ได้ครับผม
แล้วเราจะตรวจสอบไงว่ามีงูหรือเปล่าฮะ
เราก็พยายามเคลียร์แล้วก็
เคลียร์
เออแค่แค่เคลียร์ดูเพราะว่า ตรงไอ้ปากท่อเนี่ย เพราะว่า
ท่อจะมีสองฝั่ง
จะเข้า
อ๋อจะมีสองฝั่งอ๋อนี่คือให้เพื่อนไปฝั่งหนึ่ง
ถ้าปากท่อเตียนแล้วก็มีล็อกคาบ อันนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มีมีงูแน่ถ้าปากท่อมันเตียนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไรฮะ
เออนี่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 
เหมือนมีเสียงอะไรบางอย่าง
โอ้ยแม่นี่เหี้ยแมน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  มามามาแย่มาเลยดูแล้วว่าว่ามันมีงูนี่
โอ้ยซีนเมื่อกี้ซีนเมื่อกี้ตกใจเลย
ฟรีดีมาก
อุ้ย
เป็นงูเห่าครับ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อเพื่อนคือคุมอีกฝั่งหนึ่งไม่ให้เขาไม่ให้เขาไปทางฝั่งนั้น
ครับ
โอ้นี่คือเราเกี่ยวเข้ามาเลย
เออนี่จะเกี่ยวออกมาเลยครับ
เกี่ยวมาเฉยๆเนี่ยนะครับ
ครับแล้วนี่ถ้าเราไม่เกี่ยว เขาก็เดมือไปล่วงวัดจับอะไรนะครับมันจะกัดมือ ยกเขาว่างามอยู่
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เข้าไปเนี่ยเข้าไปบ่ได้หรอกนั่นนั่น
อันนี้งูเห่า
อันนี้ ถ้างูที่เขาจับได้ไหมเนี่ยมันที่มีไม้เป็นเป็นเป็นแงมเป็นงามนะครับแล้วก็คำหัว เออ
นี่คือพยายามจับ
แต่เขาก็ต้องมาเล่นซะก่อน
อ๋อจับหางก่อนเหรอครับ
ครับ
วิธี
เราต้องจับหางก่อน
อ๋อคือจับหางก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วต้องกดเขาตรงไหนไหมครับ
กดตรงข้อครับผม
อ๋อ
เออพยายามใช้ไม้กดตรงข้อครับผม
ครับ
เออ
อ๋อตรงเอาง่ามเรากดเขาไว้
ง่ามกดตรงข้อแล้วเขาต้องคอยจับจับเอาครับผมนั่นจับได้แล้วนั่น
ครับ
ใส่เด้อโซ่โซ่โซ่แน่
นี่ บิดมันบิดมันบิดจับ
ใส่เลยใส่เลยแบบนี้เห็นหลักเต็มเต็มแล้ว
เอาหางเขา ที่เอางูเขาต้องเอาหางเขาก่อนแบบนี้ พักลงเลย
ท่านกรรมการครับ นี่คือ งูชนิดแรกครับ
เรียบร้อย
งูเห่า
ร้อยไปหนึ่งตัว
โอ้ยดูไปก็
ไอช่วงไอช่วง
ผมผมผม
เกลียดมุมกล้องมากเกลียดมุมกล้องมาก
เหมือนกับเด็กๆเราไปเล่นเครื่องเล่นที่มันเป็นสามมิติอะครับแล้วเรานั่งดูอยู่มันก็ฉกเราก็ทำ
คือผมสังเกตว่าจังหวะแรกที่เขาฉกอะครับเอ่อกล้องมัวเลยครับ
คือคือบางครั้งเนี่ยงู เขาจะมีอยู่สองชนิดด้วยครับที่ที่พ่นพิษแรงหรือเบา ถ้าเป็นงูชนิดตัวสีดำที่ที่เมื่อกี้เนี่ย แบบว่าเขาพึกออกมาเนี่ยฟูเป็นว่าเขาคูนะครับ มันจะมีน้ำไอ้น้ำลายหรือว่าน้ำพิษมันพุ่งออกมาแต่ว่าอีกชนิดหนึ่งอ่าถ้าเป็นแบบตัวเหลืองมันเขาจะตั้งข้อเขาจะยิ่งอ้าปากเขาจะยิ่งปี๊ดออกไปอย่างงี้ครับอันนั้นเป็นเห่าพ่นพิษ
อ๋อพ่นได้เลย
ครับพ่นเป็นงูเห่าภาคอีสานไอ้ไอ้แต่เป็นสีเหลือง
ครับ
ถ้าสีดำนี่มันสีบ่พ่นปื๊ดจังสีใด
ซึ่งซึ่งถ้าพิษที่มันพ่นงั้นโดนผิวเรานี่ก็
ก็บ่เป็นอย่างครับ
ไม่เป็นไร
ถ้าเราไม่มีแผล
แต่ว่า
เราไม่มีแผล
แต่ถ้าโดนตา
แต่โดนตา ก็จะเจ็บตาตามั่ว อ่าตามั่วเจ็บตาอีกเป็น วันสองวันครับผม
ท่านคณะกรรมการครับนี่คืองูชนิดแรก งูเห่า และงูตัวต่อไปได้ชื่อว่า เป็นราชาแห่งงูพิษ ขอเชิญพบกับ คิงคอบราครับ
คิงคอบราเลยเหรอ
โอ้
นี่เรากำลังตามหางูจงอางนะครับ
ครับผมอันนี้คือแหล่งของงูจงอางเนี่ยเขาสิอยู่ไก่แหล่งเป็นบ่อน้ำ
ครับ
อ่าเขาสิชอบอยู่ที่ชื้นอย่างนี้นะครับผมเป็นบ่อน้ำที่มีน้ำที่ช่วงนาแล้งนาหยังเสีย แล้วก็เขาก็ที่อยู่
อุ้ยนี่เจอคราบใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ดูออกไหมครับคราบงูอะไรครับ
อันนี้คราบที่เป็นคราบงูจงอางครับผมดู
อุ้ยดูใหญ่มากเลย
ดูตัว เกล็ดทองครับผม
ครับ
เกล็ดทองเขาจะออกสีคล้ำๆงูเห่าสีสีขาว เมื่อเขาไปเห็นเจอลอกคราบมันสีแล้วเขาก็ พยายามตามไปเรื่อยๆครับผม แล้วมันสีเขาสีสอบอยู่ที่มีกองไม้กองเศษไม้หรือว่าเป็นโพรงครับ
นี่ไงนี่ไงมีรู
แต่งูมันบ่อยู่ในรูครับจงอางเขา
อ๋อไม่อยู่ในรูอ๋ออยู่ในโพรง
เป็นโพรงครับผม
อ๋อเหรอ
อ่าเขาจะเป็นโพรงอยู่ แต่มันจะอยู่ไกลแรงน้ำถ้าทัดจากนั้นไปมัน เขาที่ที่บ่หนีจากไกลน้ำครับ
อุ้ยโพรงใหญ่ครับ
มุมกล้องนี้อีกแล้ว
นี่งูนี่งูนี่งู เขาที่อยู่ในโพรง
ก่อนเลยเคลียร์
มุมกล้องนี้อีก
อุ้ย อุ้ยตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่เลยดิ
ครับ จงอางนี่เขาสี ใหญ่มันสีใหญ่เง่ากว่างูเห่า
ค่อยๆพ่อค่อยๆ
ประมาณกี่เมตรอะครับ
เฮ้ยมาอีกแล้ว
ตัวนี้ก็ประมาณสองเกือบสามเมตรครับผมประมาณเกือบสามเมตรครับ
โอ้โห ดูเขาชูคอครับ
แต่จงอางเขาจะชูคอยาวครับผม
อ่ะเดี๋ยวเวลา
เอา เอาบาทนี้พร้อมที่สิจับได้บาท
ครับ
โอ้ยตัวเบลอ
คือเราต้องพยายามจับตรงส่วนไหนเขาครับ
ครับคือเราต้องพยายามจับเอาเอาตรงส่วนหัวเราเบาๆแต่ก็ใช้
อ๋อนี่คือเบาๆใช่ไหม
ครับผมเขาก็ใส่ไม้ไม้งามคือกันครับผมไม้งามแบบกดลงไปเลย
นี่จับ นี่นี่นี่ชำนาญจริงๆนะครับจับเร็วมาก จับเร็วโอ้โหดูตัวดิครับดูตัวดิครับ
โอ้ย
โอ้ย
เราปล่อยไว้นั่นงูมันจะบิดครับผมงูมันจะดิ้นมันจะบิด
คือเขาจะรัดใช่ไหมครับ
ลงมานั่งเด็กนี่
คู่ ครับเออเออเขาต้องรีบจับ
อ๋อคือไม่งั้นตัวเขาเองจะบาดเจ็บเราต้องรีบ
บาดเจ็บเขาจะเป็น
ต้องรีบเอาเขาไป
ครับ
ไปเก็บในถุงนะครับ ครับ
จังหวะนี้ว่าท่านแต่ปล่อยท่านใด ปึ๊บ
นี่สบาย
เรียบร้อยได้แล้วครับบาดนี้ นี่ที่เป็นจงอางของแท้
โอ้ย
เอาเชือกมัด
มัดมัด
แล้วเขาเขาก็จะฉกทะลุถุงอันนี้ได้ไหมคะเนี่ย
บอกไม่ไม่ครับผม เอ่อถ้างูเข้าถุงแล้วเขา เขาสีบ่โฉกบ่กัดกับเขาสีวนอยู่ในนั้น
อ๋อค่ะ
เออพี่คำบอกทีมงานว่าคราวที่ไปอิตาลีครับสามนาทีจุมพิษไปสามสิบสี่ครั้ง แกอยากลองใหม่ครับว่าสามนาทีจะได้มากกว่านั้นไหมท่านกรรมการครับภายในสามนาทีเนี่ยนี่คือต้องหาจังหวะ
ครับ
จังหวะที่ใช่ก็จุมพิษหนึ่งครั้ง
ครับ
แล้วคำว่าจุมพิษเนี่ยคือริมฝีปากต้องสัมผัสกับ
ต้องสัมผัสกับหัว
กับหัวงูนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นส่วนอื่นเช่นหูหรือว่าเอาเอาส่วนอื่นของร่างกายไปโดนทีมงานไม่นับ
ครับ
พี่คำพร้อมนะครับ
ครับผม
ทางกรรมการพร้อมนะครับ
ค่ะ
ได้เวลา บันทึกสถิติโลกกันครับทีมงานครับขอชมภาพครับ นี่คือเวทีการแสดงของหมู่บ้านงูจงอางนะครับ
ครับผม
หัวเขานี่นะ
ตัวเขาใหญ่จริงๆครับ นี่คืองูพิษที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ นี่เป็นการอุ่นเครื่องนะครับ
ครับ
เริ่มเตรียมตัวนะครับจะจับเวลาแล้วนะครับ จับเวลาครับ หนึ่งครั้งครับ สอง สาม นี่คือลากมาหาจังหวะนะครับ
ครับ
อุ้ยลิ้นลิ้นไม่นับนะครับลิ้นโดนไม่นับนะครับต้องปากนะครับสี่ครับ ห้าครับ เวลาจูบต้องจูบซึ่งหน้าไหมครับ
ครับ
จูบด้านหลังก็ไม่ได้
ไม่ไม่ครับผมเพราะว่าด้านหลังเขาจะตวัดตวัดกลับหลัง ถ้าด้านหน้าเขาจะเลื้อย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 ไปข้างหน้า
ตัวเลขที่ท่านเห็นสีเหลืองคือตัวเลขจำนวนครั้งในการจูบงูนะครับ ตอนนี้ เวลาผ่านไปเกือบจะหนึ่งนาทีแล้วครับ หนึ่งนาทีได้สิบเอ็ดครั้งนะครับ ถ้าเทียบจำนวนเวลาแล้วถือว่าได้น้อยนะครับอุ้ย เป้าหมายคือมากกว่าสามสิบสี่ครั้งนะครับ นาทีครึ่งนี้ได้สิบสี่ครั้งนี่น้อยนะครับ อุ้ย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  คือคือจูบต่อเนื่องไม่ได้ครับต้องรอจังหวะด้วยถูกไหมครับ
รอจังหวะครับผม
โอ้ตอนนี้ปัญหาคือ เรื่องเวลานะครับเป้าหมายคือต้องมากกว่าสามสิบสี่ครั้งนะครับ สิบเก้าแล้วครับ ต้องการอีกสิบห้าครั้งนะครับ อุ้ย อุ้ย เหลืออีกประมาณ ต้องได้อีกเก้าครั้งครับต้องได้อีกเก้าครั้งครับ
ในสี่สิบวิ
อุ้ย โอ้ยต้องการต้องการอย่างน้อยอีกเจ็ดครั้งนะครับ อีกหกครั้งครับ เวลาครับ อีกห้าครั้งครับ อีกสามครั้งครับขออีกสามครั้งครับเวลาเหลือสิบห้าวิอุ้ย เหลืออุ้ย เหลือสิบวิครับ ขออีกสองครั้งครับ ขออีกครั้งเดียวครับ ได้แล้วครับ โอ้ย
ลายสถิติเรียบร้อยครับผม ทำได้นะครับสามนาที
โอ้
โอ้เก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ